ค่ะ วันนี้เราจะพูดเรื่องการติดเกมมากเกินไป สมาชิกของเรานั้นมีดังนี้ 1. เด็กหญิงมัชดาผ่านเมือง 2. เด็กหญิงคำพาผ่านเมือง 3. เด็กหญิงกนกวดีจากผา 4. เด็กหญิงสินธาโรจน์บุตรดา และดิฉันเด็กชายวุฒิศักดิ์อินทิวงศ์ การติดเกมมากเกินไป หรือใช้เวลากับโทรศัพท์มากเกินไป ก่อให้เกิดผลเสียต่อตา หรือมีผลกระทบต่อตาของเราได้
และเกิดผลเสียอื่น ๆ เช่น การใช้ความรุนแรง การใช้ถ้อยคำหยาบคาย การงดใช้กิจกรรมอื่น ๆ
และใช้เวลาส่วนตัวมากเกินกว่าส่วนรวม ทำให้เกิดผลเสียต่อร่างกายได้
วิธีการแก้ไข คือการอ่านหนังสือ ออกกำลังกาย และทำกิจกรรมกับครอบครัว มีอะไรจะถามพวกเราไหมคะ
มีค่ะ การติดเกมเนี่ยเล่นเกมเยอะใช่ไหมคะ
อิหยัง
ถามเนี่ย
เล่นเกมนี้คือแบบติดเกมคือ
แบบว่า
ก็เล่น
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ แล้วทีนี้ไม่สามารถมาโรงเรียนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
การติดเกมเกิดขึ้น
หมายถึง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้อย่างไรคะ
การอย่าเฝ้าค่ะ
เออและ
การติดเกมเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
เก็บไว้ไงไหมนี่
การติดเกมเกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
เกิดจากการใช้เวลางมงายกับโทรศัพท์มากเกินไปค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ใช้เวลากี่ชั่วโมงถึงเรียกว่าติดเกมคะ
2 ชั่วโมงถึง3 ชั่วโมงค่ะ
ต่ออะไรคะ
ต่อวันค่ะ
จากเอกสารอ้างอิงอะไรคะ
หายแล้วว่าเดี๋ยวจำไว้เลยมันสิมีอยู่ในอันนั้นใน
เอาหมดคำถามแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มีสมาชิกนะคะ4คนนะคะ1ประภาวรินทร์ค่ะ2สุธิดาค่ะ3รังสิการค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดเรื่อง ขับรถอย่างประมาทห้ามอย่างประมาทนะคะ1นะคะ เมาและไม่ขับนะคะ2นะคะห้ามหลับในเพราะว่าจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ3ทำให้คนเสียชีวิตเยอะนะคะ4นะคะห้ามดื่มสุราก่อนขับรถนะคะ5ค่ะนอนให้พักผ่อนให้มากนะคะเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุค่ะเพื่อนๆมีอะไรจะถามไหมคะ
มีค่ะ จะไปเที่ยวที่ไหนล่ะคะถึงต้องระวัง เนื่องในโอกาสอะไรคะ
เนื่องในโอกาสนะคะถ้าสมมุตินะคะครอบครัวอยากไปเที่ยวหรืออยากไปทำบุญนะคะก็จะออกตอนกลางคืนนะคะก็ไม่สมควรที่จะออกนะคะเพราะว่าจะออกประมาณตี 4ตี 5ก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าออกตอนดึกนะคะสามารถทำให้รถคว่ำได้ค่ะในเมื่อนะคะคนขับอยากนอนค่ะ
ขอถามอีกค่ะ
ถามแบบมีประโยชน์เลย
อืม
อันที่ว่าไม่ให้รถออกกลางคืนตี 4 ตี 5คืออะไรคะ
อย่างกูไม่ได้บอกว่าให้รถออกกลางคืนตีสี่ตีห้า
มึงบอกนะแล้วมึงบอกห้ามออกรถ
ว้ายใคร
ก็คือนะคะ ถ้าออกสามารถออกได้นะคะ ก็คือคนขับจะไม่แบบอยากนอนนะคะ ต้องมีตัวช่วยนะคะ คือกาแฟด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เอาอย่าพึ่งค่ะ ก่อนที่จะนะทักทายผู้ชมน่ะไม่ได้ทักทายตามที่คุณครูสอนนะคะ ทักทายครูอยู่ด้วยต้องบอกว่าเรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคน วันนี้กลุ่มของกระผม กลุ่มของดิฉัน จะพูดเรื่องหรือจะมาพูดเรื่องอะไรก็ว่าไป แนะนำสมาชิกให้ผายมือไปที่คนคนนั้น และสมาชิกก็ก้าวออกมาและสวัสดีผู้ชมด้วยนะคะ แล้วเวลา พูดเวลาเพื่อนถามเนี่ยต้องเก็บอาการนิดนึงอย่าใช้ภาษาถิ่น หรือใช้ภาษาไม่สุภาพนะคะ นะ การพูดโดยรวมก็ใช้ได้นะคะ ความมั่นใจก็ใช้ได้นะคะ บุคลิกก็ดี เชิญค่ะตบมือให้เพื่อนด้วย
ค่ะ
สวัสดีทุกคน ไม่เปิดระบบเปิดระบบ เปิดไม่เปิดอยู่ ไม่กับ
สวัสดีเพื่อนสวัสดีคุณครูที่เคารพและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน สมาชิกในกลุ่มเรามีเพียงดังนี้ 1. ชินกรแช่โงส 2. อดิชาติพรพิษ 3. จิรพัฒน์สมคิด 4. วุฒิพรกาบชุม และกับผมเองครับ ปิยเดชกิ่งจันทร์ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องยาเสพติดกันครับ ยาเสพติดทำให้บ้าคลั่งหรือ ต้องการซื้อเพิ่มหรือต้องทำร้ายพ่อแม่เพื่อได้เงินมาครับเพิ่มครับ
ยาเสพติดแล้วจะทำให้เราคลุ้มคลั่ง ยาเสพติดจะทำให้เราคลุ้มคลั่งรู้สึกคุมตัวเองประสาทไม่ได้ จะทำให้เราต้องการติดยาเพิ่ม เพราะจะมีสารตัวหนึ่งที่ทำให้เรา จะลดความเจ็บปวดแล้วก็ทำให้เรารู้สึกดี จะทำให้เราต้องการยา ให้ก็คือในใจ โอเคครับ
มีอะไรจะถามไหมครับ
มีค่ะ
เดี๋ยวขอถามก่อนเดี๋ยว
อืม
ขอถาม ขอถามค่ะ
ได้ครับ
เราจะเริ่มบริโภคกี่เม็ดแล้วไปถึงกี่เม็ดคะ
อาจจะมากกว่าครับแค่1 เม็ดนี้ก็ปาเป็นหมื่นได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราคงไม่ควรจะไปพูดถึงกับยาเสพติดหรือไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเพื่อการป้องกัน ให้เราสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
ขอถามหน่อยค่ะ
จัดมา
ถ้าสมมุติเรากินยาเสพติดแล้ว สามารถทำให้เราเป็นบ้าได้หรือทำร้ายคนอื่นได้ไหมคะ
สามารถทำได้ถ้าบริโภคนานเกินไปจะทำให้ระบบสมองสามารถทำจะล้างสมองทำให้เราต้องการติดยาเพิ่มทำให้เราทำร้ายร่างกายได้
กี่เดือนถึงกี่เดือนคะ
อาจจะมากกว่านั้นถ้า เกี่ยวกับคุณสามารถบริโภคยาได้เท่าไหร่ ถ้าหมดเท่านี้กลุ่มเราขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ
อ้าวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวขอฟังคำคอมเมนต์ก่อนนะคะฟังคำ ติชมก่อน เรื่องที่จะต้องชมก็คือ ความมั่นใจนะคะของผู้พูด นะคะค่อนข้างมั่นใจมากอย่างเช่นชินกรนะมีความรู้ดีก็สามารถตอบได้ฉะฉานนะคะเวลายืนไม่ควรจะยืนพิงกระดาน นะแล้วครูบอกแล้วใช่ไหมคะว่าเวลาเพื่อนแนะนำตัวให้ออกก้าวออกมาแล้วสวัสดีแล้วคนพูด แนะนำตัวพิธีกรก็ควรจะผายมือไปที่คนนั้นด้วยผู้ชมก็ควรจะปรบมือให้กำลังใจเพื่อนด้วยนะคะ อ้าวเดี๋ยว คือ คนที่ ไม่ได้พูด ไม่ควรจะมาแคะ ไม่ควรจะมาแคะเล็บ นะและก็ ไม่ควรจะสวมหมวกหรืออะไรเลยนะคะ นะแล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะเวลาเชิญ ถามคำถามต้องบอกด้วยนะคะว่าเชิญครับเชิญค่ะเพื่อนยกมือถามก็ควรจะเชิญเขาถาม นะคะเวลาตอบก็ ใช้ได้ค่ะกลุ่มนี้เอาขอบใจมากค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง ติดกัญชาครับ ติดกัญชามากเกินไปอาจจะเกิด ความบ้าคลั่งได้ครับ เกิดอาจจะเกิด ขาดยาได้ครับ
ลองแนะนำทักทายผู้ชมให้ครูฟังหน่อยซิและพร้อมกับแนะนำเพื่อนสมาชิกในกลุ่ม
จะมีอะไรถามไหมครับ
เอาบอกให้ทักทายเพื่อนแล้วก็แนะนำเพื่อนในกลุ่ม เรียนคุณครู
เรียนคุณครูที่เคารพ และสวัสดี
เพื่อนที่รัก
เพื่อนที่รักทุกคนครับ
ทุกคน
สวัสดีครับวันนี้ แนะนำเพื่อนในสมาชิก หนึ่งคนครับ
รู้จักชื่อเพื่อนไหมคะ
ภาคภูมิพิมหารและ
คน ดีมากค่ะ
เด็กชายประกิต
นามสกุลอะไรคะทำไมหนูไม่เตรียมล่ะคะ
ประกิตจันทโรรสและจิรเดช บุญกันครับ
ครับ ถ้าสมมติว่าพูดจบแล้วเนี่ยจะทำยังไงคะพูดจบแล้ว กลุ่มของพวกเรา
กลุ่มของพวกเรา
หรือรายงานเรื่อง
รายงานเรื่อง
อะไรคะ
ติดกัญชาครับ
ขอจบเพียงแค่เท่านี้
และจบเพียงเท่านี้
เพื่อนๆมีอะไรจะถามไหมครับ
เพื่อนๆมีอะไรจะถามไหมครับ
เชิญเพื่อนๆถามค่ะ
ถามเลยค่ะ
เชิญครับบอกเขาสิเชิญครับ
ครับ
กัญชาสามารถทำอะไรได้ไหมคะ
ได้ครับ
ทำยังไง
ยกมือถามค่ะยกมือถามแล้วหนูก็บอกว่าเชิญครับผายมือออกด้วยครับ
เป็น
ครับ อ้าวเชิญค่ะ
กัญชาทำให้มีผลเสียอย่างไรคะ
เกิดอาการเมาได้ครับ
มีอีกไหมคะคำถาม มีอีกไหมคะคำถาม
กัญชาใช้อะไรได้บ้างคะ
ใช้อะไรหมายถึงอะไรคะ ใช้หมายถึง มีประโยชน์ยังไงใช่ไหมกัญชามีประโยชน์ยังไงคะ
ใส่ต้มไก่กันไก่ครับ
เหรอคะอย่างเดียวเหรอประโยชน์ ประโยชน์ของกัญชามีอะไรบ้างคะ
ขอถามค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
การได้ยินว่ากัญชาสามารถเอามาทำเป็นยาได้ทำได้ไหมคะ
ได้ครับ
ทำยังไงคะ
เอาไปหั่นแล้วก็เอาไปตากแห้งครับ
ถามหน่อยค่ะกัญชาทำ รักษาโรคอะไรได้บ้างคะ
โรคมะเร็งแล้วก็โรคไตครับ โรคมะเร็ง
เอามีคำถามอีกไหมคะ อยากรู้ว่าเป็นยังไง บอกเขาซิแนะนำข้อมูลเขาซิเพราะเราไม่ได้มีกัญชามาให้ดูรูปกัญชาไม่มี
เพราะ มีใบเจ็ดแสกครับ
เขาบอกว่า7แฉกแล้วไปดูได้ที่ไหนคะรูปกัญชาเนี่ย
ที่ใน YouTube ก็มี
YouTube ก็มีนะคะ
กัญชามีผลดีอะไรบ้าง
เขาบอกว่ารักษาโรคได้ ใส่ต้มไก่ เอาโทษของกัญชามีอะไรบ้างคะ
สสารของกัญชานี้สามารถทำอะไรให้กับระบบประสาท
ทำให้เกิดความบ้าคลั่งครับ
กดประสาท ไม่ค่ะมันมีกระตุ้นร้อนกด กัญชานี่มีครบทั้ง3อย่างนะ ทั้งหลอนประสาทกระตุ้นประสาทและก็กดประสาท นะคะมีคำถามอีกไหมคะ ไม่มีค่ะไม่มีคำถาม
ขอบคุณครับ
ตบมือให้เพื่อนด้วย อยู่ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนค่ะ กลุ่มนี้นะคะก็ไม่ได้เตรียมตัวมาดีพอสมควรนะคะ สังเกตเห็นว่าชื่อเพื่อนยังไม่รู้เลยถ้าสมมติว่าเราไม่รู้จักชื่อจำชื่อเพื่อนไม่ได้มี กระดาษใบเล็กๆจดมาก็ได้นะคะ คือถ้าจำเนื้อหาไม่ได้จริงๆครูก็อนุโลมนะเอาหัวข้อมาดูเป็นกระดาษนะคะแต่ว่าไม่มาอ่านอ่ะไม่สมควร นะและก็เวลาเพื่อนถามนะบอกว่าให้ผายมือและเชิญครับนะคะ ก็ค่อยให้เขาพูดนะคะ พอพูดจบก็ การรายงานเรื่อง กัญชาก็ขอจบเพียงเท่านี้หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้รับความรู้ไม่มาก นะพอสมควรได้มากพอสมควรนะครับ ขอขอบคุณครับ นะคะเชิญ
มึงแนวมึงเพดานน่ะ บ่เห็นแน่นอน
ถ้าเกิดไม่แนวอื่น
<laughs>